สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดูพิษของโควิดเพื่อนๆจ๋า ปกติตึกนี้เขาจะมีคนมา Shopping เยอะมาก โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวเนาะ ดูพิษโควิดเพื่อนๆ ปิดร้านกัน ปิดหมดเลย เหลือไม่กี่ เหลือไม่กี่ร้านเองเพื่อนๆจ๋า โอ้ย ดูสิเพื่อนๆ ปิดกันหมดเลย น่าสงสาร พิษของโควิด นี่จ้ะ ปกติคนเยอะมากเพื่อนๆจ๋า โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวนี่ตึม มันจะมีร้านอาหารด้วยเนาะ ปกติมันจะมีร้านอาหารด้วย มี มีร้านเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆ ตอนนี้แบบว่าไม่มีเลยค่ะ ไม่มีคนเดินด้วย <laughs> มีไม่กี่คนเพื่อนๆจ๋า แล้วก็จะมีชั้นใต้ดินที่เป็นซูเปอร์มาร์เทเนาะ เพื่อนๆ จากพิษโควิด อะไรอะไรก็ไปหมด แต่ตอนนี้ก็เริ่มจะดีขึ้นแล้วเนาะ แต่ว่าร้านนี้เขาปิดเนาะ ตึกนี้เขาปิด ดอกไม้ ของปลอมสวยบ่ งามบ่ <laughs> เออ เอา เอาความเงียบเหงาหลังจากโควิดสามปี ปกติต้นแถวนี้แถวนี้เพื่อนๆจะมีต้นไม้เนาะ จะมีต้นไม้พวกของประดับอะไรอย่างเงี้ย เขาออกหมดแล้วเพื่อนๆ เพราะว่ามันไม่มีคนมาเดินเนาะ ไม่รู้เขาจะเอาไว้ทำไม ร้านนี้ก็ปิด ปิดกันหมดเลยจ้ะ แถวเนี้ย เมื่อก่อนจะมีเสื้อผ้า ไอ้ร้านเสื้อผ้าเยอะแยะไปหมดแถวนี้ค่ะเพื่อนๆ ขายมันขายไม่ได้มันก็อยู่ไม่ได้เนาะ ไม่ว่าใครแหละ ไม่มีคนมาซื้อ แล้วก็ไม่มีตังค่าเช่า มันก็อยู่ไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้ค่ะ ร้านนี้ ร้านนี้ยังอยู่อยู่ค่ะเพื่อนๆ เป็นของพวก เอ่อ พวกขับมอเตอร์ไซค์อะ เนี่ย เป็นอย่างนี้ พวกขับมอเตอร์ไซค์ เสื้อผ้าผู้ชายเนาะ ร้านนี้ยังอยู่ เขาอาจจะขาย ขายออนไลน์หรือเปล่า เขาอยู่ได้อะ <laughs> โอ้ย สงสาร สงสาร อืม เป็นแบบเสื้อหนังเนาะ เสื้อหนังพวกที่ผู้ชายเขาใส่ ขับรถมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย ร้านนี้ร้านเขาน้ำหอมเหมือนเทียนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆ เทียนหอม เทียน สบู่หอมเทียนหอม นะ สบู่หอมเทียนหอมเพื่อนๆหอมมากเลยอ่ะ หอมหอม สมกับนั่นเลย นี่ก็น้ำหอม ไม่รู้หอมหรือเปล่าเนาะเราไม่เคยสนใจอ้าวพี่เซนตาคลอสเซนตาคลอส สวัสดีค่ะ <laughs> ยืนต้อนรับยืนต้อนรับเพื่อนๆ เงียบเหงาเลยเพื่อนๆเอ้ยข้างบนนี่เขาปิดไว้เลยค่ะเขาไม่ให้ขึ้นไปเพราะว่าข้างบนนี้ไม่มีอะไรแล้วค่ะ มันมีสามชั้นเนาะ ตอนนี้เขาปิดแล้วค่ะเพื่อนๆจ้ะ ปิดหมดเลย โอ้ยดูสิเพื่อนๆ ตอนปีแรกๆที่ที่ลีมาเนาะ ตึกนี้สวยที่สุดแล้วก็เขามามาเที่ยวเหมือนเหมือนกับ เซ็นทรัลน้อยๆบ้านเราอะ ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ ก็จะมีอะไรเนี่ยขายพวก นิดหน่อย อันนี้คือร้านเค้กเหรอ ไอ้การ์ด ชีสบ้านเขานะเพื่อนๆ นี่แหละเพื่อนๆจ้ะพิษของโควิด ปิดกันหมดเลยเงียบเงียบเหงาเลยค่ะเพื่อนๆ เงียบเหงาเงียบเหงา ไปกันหมดเลยไม่มีใครเหลือเลย นะ หมดเลย <laughs> อ๋ออันนี้พวกบ้าน เอ่อ บ้านน้อยบ้านน้อยของชำร่วยเพื่อนๆ ของชำร่วย ของชำร่วย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
Down here. This is the main post office of Amsterdam.
อ่าฮะ ดูเพื่อนๆ ของชำร่วยค่ะ ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์กับเพื่อนๆจ้ะ ตุ๊กตาน้อย กังหันค่ะกังหันกังหันบ้านน่ารักเนาะสวยไม่รู้เท่าไหร่ สวยจะสวยกังหัน สวยมาก โอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อนๆจ้า สวัสดีค่ะ